ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร มีวัฒนธรรมอันหลากหลาย หนึ่งในนั้นคือ ประเพณีกินข้าวใหม่ม้งของพี่น้องม้งหมู่ที่ 16 บ้านตลาดม้ง ซึ่งช่วงปลายฝนต้นหนาว ชาวม้งบ้านคลองลาน จะช่วยกันเกี่ยวข้าวใหม่ที่ปลูกไว้ในนา แล้วนำมาคั่วให้หอม และนำข้าวไปสี เพื่อเตรียมหุงหาอาหาร เซ่นไหว้บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย เพื่อขอพรจากท่าน ให้คุ้มครองปกปักรักษา ให้อยู่เย็นเป็นสุข ทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง โดยได้ปฏิบัติกันมาอย่างต่อเนื่อง จากรุ่นสู่รุ่น และปัจจุบันยังพัฒนาข้าวใหม่ม้งจำหน่ายสู่ท้องตลาดในช่วงเวลากินข้าวใหม่ ปีละ1ครั้ง เป็นการสร้างรายได้ให้แก่พี่น้องชาวม้งอีกด้วย
สวัสดีครับ กับผมนายบรรจงรุจนยุทธนายกเทศมนตรีตำบลคลองลานพัฒนา วันนี้จะมาขอเชิญชวนทุกท่าน มาร่วมกันสืบสานประเพณีกินข้าวใหม่ม้ง ในวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2568 ณ บริเวณสนามกีฬาหมู่ 16 บ้านตลาดม้ง ตำบลคลองลานพัฒนา อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชร ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไป เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงาม ให้อยู่คู่กับพี่น้องชาวม้งตลอดไป ร่วมกินข้าวใหม่และรับพรสิ่งดีๆกับพี่น้องชาวม้งครับ
ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็กับผมนายสุพงศ์จิตชัยเจริญกุลนะครับ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 16 บ้านตลาดมงตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ร่วมเที่ยวงานโครงการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมการกินข้าวใหม่บ้านม้งคลองลาน ร่วมสัมผัสวัฒนธรรมและวิถีชีวิต พี่น้องม้งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น วัฒนธรรมการกินข้าวใหม่ อิ่มอร่อยกับอาหารพื้นบ้าน ชมการแสดงและร่วมกิจกรรมกีฬาพื้นบ้าน พบกันที่บ้านตลาดม้งหมู่ที่ 16 ตำบลคลองลานพัฒนาอำเภอคลองลานจังหวัดกำแพงเพชร ในวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ อย่าพลาดมาร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมชนเผ่าม้งและร่วมสัมผัสเสน่ห์พี่น้องม้งไปด้วยกันนะครับหาจัวสบดเลอต้นยูเป๊ะนอหมอมเลชาจัวเดอเป๊ะลูยอกของลาเนาะ